ท่าน,านสวัสดีครับผมชาวเดไอคอนทุกคนครับผมบอยประกอบน,นะครับและที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ทุกคนต้องรู้จักมันอยู่อย่างแน่นอนนะครับเพราะนี่คือกาแฟรูมคอฟฟี่นะฮะจะมีส่วนประกอบสําคัญนะครับผมที่มีประโยชน์กับตร่างกายขอยงเราะคระับสามสิบหกชนิดครับทุกคนไม่มีน้าตาลไม่มีไขมันทรานส์นะครับรวมถึงไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยผมจะมาชงนะฮะกาแฟรูมคอฟฟี่นะฮะแล้วก็ดื่มเปพร้อมกันทุกคนเลยฉีดเป็นพร้อมกับผมอย่างนี้นี่ข้างในครับก็จะเป็นซองอย่างนี้นะฮะมีเยอะมากๆเลยนะครับวิธีนะฮะชงก็ง,ง่ายท ใครชอบกินร้อนก็ชงน้ําร้อนนะฮะส่วนผมชอบดื่มแบบเย็นๆนะครับเพราะนั้นแล้วผมก็ชงด้วยน้ําเปล่าก่อนนะครับใส่น้ําแข็งลงไปนะครับไอซ์คอฟฟี่ครับจากรูมคอฟฟี่นะฮะมาดื่มนะครับเพิ่มความสดชื่นกาแฟกระเป๋านะครับเริ่มวันนี้นะครับไปพร้อมๆกับรูมคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพครับผมจีสส์สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผมกาแฟรูมคอฟฟี่ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะฮะง่ายนิดเดียวครับผมติดต่อเลยครับที่ตัวแทนครับของดีไอคอนนะครับทั่วประเทศเลยครับผม